จากสาวใช้สู่ไฮโซ เปิด 5 ดารา รับบทคนใช้ แต่ชีวิตจริงรวยมาก เรียกได้ว่าบทในจอนั้นมักจะได้รับบทเป็นคนรับใช้หลายต่อหลายเรื่อง บางรายได้เติบโตจากการทำงานเบื้องหลังจนร่ำรวย จะมีใครกันบ้างมาชมกันเลยจ้า อันดับที่ 5 มินรัตวัน เริ่มเปิดกันที่นักแสดงสาวมากความสามารถที่หลายคนมักจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี กับบทสาวคนรับใช้ ในบทละม่อมไข่ตุ้ม จากละครเรื่องทองเนื้อเก้าที่เป็นเรื่องโปรดของใครหลายๆคนสำหรับมินรัตวันออมไทยสงนั้นที่ต้องบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าในจอจะเป็นสาวรับใช้ แต่ชีวิตจริงของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะสาวมินเป็นเจ้าแม่แฟชั่น และยังชอบไปท่องเที่ยวตามสถานที่หรูหราขับรถสปอร์ตคันละหลายล้าน แถมยังรักการเรียนมากๆ ปัจจุบันเจ้าตัวได้จบชั้นปริญญาโทไปแล้วเรียบร้อย อันดับที่ 4 รุ้งราวัน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน เธอมักจะได้รับบทเป็นคนใช้อย่างรุ้งราวัน เจ้าของตำนานหนูหินอินเตอร์ ถึงแม้ว่าในเรื่องเธอจะได้รับบทเป็นคนรับใช้ในบ้านคุณหญิงคุณนาย แต่ในชีวิตจริงของเธอนั้น เรียกได้ว่าเป็นคุณนายเลยแหละจ้าเพราะเธอนั้นเป็น Working Woman คนเก่ง และยังเคยเป็นถึงบรรณาธิการหนังสือเกี่ยวกับแฟชั่น ที่มีชื่อเสียงอย่างกว้างขวางในแวดวงสิ่งพิมพ์ ซึ่งเธอนั้นมักจะมีกิจกรรมยามว่างที่ไม่เหมือนใคร ด้วยการขับเครื่องบินโฉบเฉี่ยวบนท้องฟ้า และยังชอบท่องเที่ยวไปในต่างประเทศ เรียกได้ว่ามีชีวิตที่ perfect มากๆเลยทีเดียว อันดับที่ 3 แอมแปร์สุธาทิพย์เป็นนักแสดงที่รับบทคนใช้บ่อยๆเลยทีเดียวสำหรับแอมแปร์สุธาทิพย์แต่เห็นในละครรับบทคนรับใช้เฉยๆแบบนั้นขอบอกเลยว่าในชีวิตจริงของแอมแปร์นั้นเรียกได้ว่าเป็นสาวแซ่บเลยก็ว่าได้เพราะที่จริงเธอนั้นเป็นสาวที่แต่งตัวเก่งมากไลฟ์สไตล์ค่อนข้างติสต์พอตัวเรียกได้ว่าเป็นลุคที่มีเสน่ห์และ cool สุดๆความโดดเด่นไม่เพียงแค่เครื่องแต่งกายแต่เครื่องหน้ามวยๆบวกกับทรงผมหน้าม้าทำให้เธอนั้นเป็นเอกลักษณ์ที่จดจำได้บอกเลยว่าถ้าใครได้เห็นชีวิตนอกจอและเห็นความแซ่บของเธอนั้นต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน อันดับที่ 2 แอลอัมพาภูสิทธิ์เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ได้รับบทคนรับใช้และเป็นตัวละครที่คนเกลียดทั้งบ้านทั้งเมืองเลยทีเดียวสำหรับอีปิกบ่าวรับใช้ในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่รับบทโดยนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างแอลอัมพาพอด้วยบทที่เล่นเป็นบ่าวช่างยุคอยจิกกัดอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้เป็นที่น่าจดจำเป็นอย่างมากแต่ชีวิตจริงของแม่แอลนั้นเป็นดารารุ่นใหญ่สุดแซ่บถึงแม้ว่าจะมีอายุ 62 ปีแล้วแต่แม่แอลก็ยังคงมีความแซ่บไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆอันดับที่ 1 พุดเดิ้ลปาจรี นักแสดงสาวอารมณ์ดีที่มักจะได้รับบทเป็นคนรับใช้ตลอดเวลาแถมยังเล่นได้สมบทบาทสุดๆเรียกได้ว่าจ้างร้อยเล่นล้านแม้ในจอจะเป็นเพียงตัวประกอบและเป็นสาวรับใช้แต่นอกจอของเธอนั้นเป็นถึงผู้จัดฝีมือดีที่สร้างละครดังมาแล้วกว่าหลายเรื่องเรียกได้ว่าฐานะร่ำรวยเป็นถึงเศรษฐีนีอีกคนนึงเลยก็ว่าได้